ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่ที่มันมีคำสาปอยู่เลยอะป่าเก่าแก่กับผู้คนที่หายไป แต่มันก็เกิดขึ้น มันเป็นทริปชิลๆกับมาร์คแล้วก็อีลิก พวกเราก็แค่อยากที่จะหนีไปพักผ่อนกัน แต่ไม่นานสิ่งผิดปกติมันก็เกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนอยู่ที่นั่น โอเคงั้นก็มาจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จๆกันเถอะนะ สรุปนี้เราก็อยู่เกม Style Fear to Fathom นะครับ ที่คนสร้างนั้นเขาเคลมเอาไว้ว่าเกมนี้สร้างจากเรื่องจริง ก่อนหน้านี้เราเคยเล่นเกมของเขาไปแล้วนะครับ ก็คือ Hillside Arcade เกมนั้นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ วันนี้เราก็เลยกลับมากันอีกครั้งนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Road of Fear หรือว่าถนนแห่งความกลัวนั่นเองนะ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนคลิปนี้ด้วยการกดไลค์นะครับ เริ่มมาในบ้านนะครับ กับเพื่อนสองคนนะครับ คนนี้คือมาร์กนะครับ เฮ้ย เออคืนนี้พวกเรามีแผนกันยังไงบ้างวะ ฉันเบื่อสุดๆไปเลย ใช่แล้วฉันก็เบื่อเหมือนกันอะได้แต่นั่งอยู่เฉยๆ ไม่เห็นมีอะไรทำเลย เออฉันก็ไม่รู้ว่ะพวก บางทีเราอาจจะแค่หาอะไรกินกันแล้วก็ดูหนังหรือว่าทำอะไรสักอย่างที่มันชิวๆก็ได้มั้ง มันฟังดูน่าเบื่อนะเพื่อน คือเราทำแบบนั้นกันตลอดเลยนะ เราต้องการทำอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้อ่ะ ใช่แล้วเราออกไปข้างนอกหรือว่าทำอะไรกันไม่ได้เหรอ เราไม่อยากนั่งอยู่ที่นี่ทั้งคืนนะ โอเค งั้นนายอยากทำอะไรอ่ะ ฉัน ฉันหมายถึงว่ามันมีอะไรให้ทำอ่ะที่เนี่ย อืม งั้นเรา เอ่อ ฉันก็ไม่รู้ว่ะ งั้นเราขับรถไปรอบๆดีไหม แล้วก็มาลองดูกันว่าคืนนี้มันจะพาพวกเราไปไหน อันนี้มันเป็นความคิดที่ดีที่สุดของนายแล้วใช่ไหมวะ เอ่อ ฉันก็ชอบอะไรที่มันแปลกใหม่อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่กับการขับรถไปเรื่อยๆแบบไร้จุดหมายอ่ะเพื่อน โอเคโอเค งั้นฉันมีไอเดียแล้ว แต่ว่ามันอาจจะดูแปลกไปนิดนึงนะ โอ้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายกำลังคุยกันเรื่องอะไรวะเนี่ย กำลังวางแผนทำอะไรบ้าๆกันเนี่ยหรอ มันไม่ได้บ้าเว้ย ก็แค่ไปเที่ยวในป่ากันสักคืนไหม เอาไหม ไปตั้งแคมป์หรืออะไรประมาณนั้นน่ะ เลิกทำอะไรน่าเบื่อกันที่นี่เถอะ ตั้งแคมป์เหรอ ตอนกลางคืนเนี่ยนะ นายนี่มันบ้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ย มัน มันฟังดูเสี่ยงไปหน่อยนะ แต่ว่าฉันว่าเรา เราไปเที่ยวกันได้นะ ยังไงเราก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอ่ะ ใช่แล้วล่ะพวก มาเลยมาสนุกกันดีกว่า เราก็ไปก่อกองไฟ ย่างมัชเมลโล่ นั่งชิลๆ ไม่ต้องมีโทรศัพท์ ไม่ต้องมีอะไรมารบกวนพวกเราไง นายกำลังจะบอกฉันว่าเราจะไปนั่งในป่ากันนะ ในที่ที่มันมืด แล้วก็ไปย่างมัชเมลโล่อย่างนั้นเหรอ โอเค งั้นเราก็ไปกันดีกว่าพวก อย่างที่มันแย่ที่สุดเลยนะ ก็คือว่าเราต้องรีบไปกันแล้วไง จัดไปเลยพวก เราจะเอาของเท่าที่เราจำเป็นน่ะ แล้วก็ออกเดินทางกันเลย ไปครับผู้ชมตามพวกเราสองคนไป เฮ้ยนี่มันบ้านคุณคุณปะ ผมขอเข้าไปสำรวจในบ้านก่อนได้ไหม ขึ้นชั้นสองได้ด้วยวะ บ้านคุณมาก กูจะเจออะไร jump scare ปะเนี่ย ไม่มีแล้วห้องนี้ ห้องนี้ปิดครับ เปิดไม่ได้ มาแล้วเพื่อนขอโทษที่ช้านะ พอดีฉันกดปุ่มชิปไม่ได้แหละ ฉันวิ่งไม่ออก เอาแล้ว ยืน รออะไรกันวะ อ๋อ เราต้องเป็นคนขับรถด้วยเหรอ ป่าเอ้ยคิดว่าจะได้นั่งชิวๆแล้วเชียโอเคถอยรถครับ อยู่ใช่ไหมอิลิกเฮ้ยโอ้โหกูตกใจหน้ามึง <laughs> ไอ้มาร์คหน้ามึง น่ากลัวชิบหาย ไปครับไปตามหมุดที่เขาปักเอาไว้ เฮ้ยแล้วอันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะพวก ฉัน ฉันฉันโอเคเลี้ยวขวาครับล็อกไปหน่อย ไม่มีรถครับ แล้วมันจะให้ผมขับไปอีกไกลแค่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเกมแนวนี้เราต้องสังเกตข้างทางกันหรือเปล่า มันอาจจะมีเบาะแสหรือว่ามีคน เอ้า ตัดมาอีกที่นึงครับรู้สึกว่ามันจะมืดกว่าเดิมแล้วนะครับตรงนี้แล้วเราก็อยู่ตรงไหนของเส้นทางแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าเกมมันตัดมาให้นะครับ อาจจะมีคนแปลกๆเฝ้าติดตามเราเฮ้ยมีรถผ่านด้วย ต้องจำไว้ครับ รถคันไหนมันน่าสงสัยเนี่ยเราต้องจำเฮ้ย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  เร็วมากเร็วมากคุณผู้ชมขับรถแบบนี้อันตรายมากนะครับอืม ชนข้างทางได้แต่อย่าชนคนโอเคโอเค นิดเดียวเมื่อกี้ เกือบไม่ได้ไปตั้งแคมป์แล้วไหมอันนี้มันน่าตื่นเต้นพอไหมมาร์คฮะอีลิก กูตื่นเต้นชิบหายได้ขับรถให้มึงนั่งอะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา เรายังอยู่ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับในถนนอยู่เลยอะ แต่ว่ามืดแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยแล้วพวกนายมาเที่ยวพวกนายไม่เปิดวิทยุกัน เปิดได้นี่เออกำลังจะบอกว่าไม่เปิดเพลงกันหรือไง เอ้ย ติดลิขสิทธิ์ป่าวะ สองข้างทางตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอเอ้ย ให้เที่ยวนี่เหรอ กำลังจะบอกว่าผมยังไม่เจออะไรที่มันน่าสงสัยเลยนะครับ เพราะงั้นคุณผู้ชมที่นั่งอยู่เบาะหลังก็อย่าลืมที่จะช่วยกันดูนะครับสอดส่องกันไว้ โอเครู้สึกว่าเราจะมาตั้งแคมป์กันตรงนี้เหรอ ทำไมวัยรุ่นอเมริกามันชอบมาตั้งแคมป์ริมทะเลสาบวะ ใช่ปะ หรือว่ามันเป็นในป่าลึกเนี่ย น่าจะเป็นป่านะครับไม่น่าใช่ทะเลสาบ เออมันอาจจะฟังดูน่าขนลุกนิดนึงนะแต่ฉันเริ่มที่จะกังวลแล้วว่าที่นี่มันเป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่าเนี่ยมึงมาขนลุกกันหน้าเพื่อนมึงก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอกพวกเราอยู่ด้วยกันนะเว้ยไม่มีอะไรต้องกังวลเลยใช่แล้วแหละตอนนี้เรามาเน้นเรื่องตั้งแคมป์กันก่อนดีกว่าไหมเรื่องอื่นเอาไว้ค่อยคิดแล้วกันนะและที่สำคัญเลยก็คืออาหารน่ะนะเพราะว่าเดี๋ยวความหิวมันจะฆ่าเราโอเคงั้นพวกนายก็ไปจุดไฟเลยเดี๋ยวฉันไปเอาเนื้อมาให้แล้วกัน มาครับคุณผู้ชมครับไปจุดไฟกันในป่ามืดๆแบบนี้นะ มึงเลือกที่ได้แบบ เฮ้ยไลอันกองไฟมันเริ่มก่อแล้วนะพวกแต่ว่าเดี๋ยวฉันต้องไปฉี่ซะหน่อยนะ กด L นะครับเพื่อเอาไฟแช็กออกมาโอเค แล้วผมต้องไปจุดที่ไหนวะ ก็คือไฟมันติดแล้วแล้วมันให้เราจุดที่ไหนอะ ในนี้เหรอไม่ใช่ จุดตัวอีลิกแม่ง อ๋อเตานี้เตาย่างเหรออันนี้ โอเคติดแล้วนะครับ เออเพื่อนที่นี่มันดูเงียบมากเลยว่าไหมแล้วมันก็ดูแปลกไปหมดเลยว่ะฉันว่าบางทีแล้วเราอาจจะคุ้นกับเสียงดังๆมากกว่านะแต่ความเงียบนี่มันก็ทำให้ขนลุกอยู่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวพอเราเริ่มกินกันเนี่ยเราก็จะลืมเรื่องทั้งหมดนี้ไปเองแหละ โอเคมานั่งครับแล้วไอ อีมาร์คมันไปเข้าห้องน้ำถึงไหนวะ มันไปสักพักนึงแล้วนะคุณผู้ชม เกมมันไม่ได้ให้เราตามเพราะงั้นเรานั่งก่อน นั่งมองกองไฟนะครับ เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยคิดว่าโดนตัวอะไรจับกินไปแล้วมาร์ค ตัดมาอีกทีพร้อมกับเตาปิ้งย่างนะครับที่มีแต่อาหารเต็มไปหมด แล้วมาร์คก็ไปหยิบจานมานะครับหนึ่งใบ อิลิกก็นั่งเนี่ยครับมองกองไฟ อะไร อ๋อ อ๋อให้ฉันหยิบให้เหรอโอเคแล้วแล้วดูมันคุกเข่าแบบ <laughs> ถวายบังคม เอาแมวไส้กรอกเหรอ อืมซึ่งรู้ว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่านะ ตอนเรากิน จะมีใครบางคนเห็นกองไฟหรือจะมีสัตว์ป่า ได้กลิ่นอาหารที่เรากินหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้นะ แต่คือ อร่อยมากเลยเนี่ยบาร์บีคิวเนี่ยเสียดายจังตอนนี้ ฉันอัดเกมนี้อยู่ฉันไม่ได้อัดหลังฉันกินข้าว ก็เลยไม่มีเสียงเลอแบบสมจริงให้คุณผู้ชมได้ฟัง อืม พวกคือว่าอาหารพวกนี้มันรสชาติแปลกๆอะหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามาร์คมันย่างกันวะ อ๋อใช่ใช่อันนี้มันคือคำพูดที่พูดออกมาจากปากคนที่แทบจะเลียจานอะนะโอเคเรากินกันเสร็จแล้วแล้วเราจะทำงานกันต่อดีอะจะนั่งคุยแล้วก็หลับไปเลยไหมทำไมจะไม่ได้ล่ะพวกอันนั้นมันก็คือหนึ่งในจุดประสงค์ของการมาตั้งแคมป์พักผ่อนกันนะพักผ่อนอย่างนั้นเหรอพวกฉันคิดว่าเรามาที่นี่เพื่อจะเริ่มต้นการผจญภัยเล็กๆน้อยๆกันนะเออคือฉันว่าเราอย่าเพิ่งเริ่มด้วยอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวดีกว่านะตอนนี้เรามาพักผ่อนกันซะหน่อยดีกว่าตอนนี้นะมันก็ยังไม่ได้ดึกไปหรอกนะแต่ฉันก็ว่ามันเริ่มเงียบแล้วนะแถวเนี้ยเงียบเหรอเพื่อนนี่เราอยู่กลางป่านะเว้ยมันก็ควรที่จะเงียบดิ ไอหมอนี่คือผ้าเบรกมาร์กจริงๆ <laughs> มาพูดอะไรไอหมอนี่คือมันขัด มีมีรถมา ชิบหายละเฮ้ยเพื่อนดูนู่นดิมีรถมาจอดอะแล้วก็เปิดไฟอยู่ด้วย อะไรวะเมื่อกี้ ข้อความอะไรมันขึ้นอีกประโยคนึงแต่ว่าเกมมันตัดไปเลยอะ แต่สุดท้ายนะครับเรามาร์คอีลิกก็ต้องเดินไปดู ว่ามันคือรถใคร แล้วถ้าเกิดมันเป็นรถโจรหรือเป็นรถพวก โรคจิตอะ คือมึงไม่มีอาวุธติดตัวกันไปเลยนะเพื่อน มึงจะเดินกันไปตัวเปล่าอย่างนี้หรอ แต่ถ้าเกิดมันมาคนเดียวเนี่ยมันก็มันก็พอสู้ได้อยู่มั้งวะแต่ถ้ามันมีปืนขึ้นมาหรือมีอาวุธขึ้นมานะครับก็กลายเป็นหนึ่งรุมสามทันทีอะ แต่เชื่อกูเถอะไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ามึงแล้วเนี่ย มาถึงแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับยืนอยู่ เฮ้ยพวกทุกอย่างมันเรียบร้อยดีหรือเปล่าอ่ะรถคุณเป็นอะไรไหมเออโทษทีนะเพื่อนคือรถของฉันน่ะมันร้อนเกินน่ะฉันกำลังรอให้มันเย็นลงอยู่น่ะพวกเราน่ะยินดีช่วยนะว่าแต่ว่าคุณกำลังจะไปไหนล่ะผมกำลังจะขึ้นไปบนภูเขาน่ะแต่ว่ารถของผมมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้นั่นมันแย่มากเลยนะถ้าเกิดคุณต้องการความช่วยเหลือแล้วก็คุณมาอยู่กับเราสิรอจนกว่ารถคุณจะเย็นน่ะอย่างน้อยก็ได้ไปคุยกันนะคุณคงเบื่อน่าดูถ้าเกิดคุณมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวขอบคุณมากเลยนะ โอเคเราชวนพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่รถเสีย ไปนั่งคุยกับเรา ไม่ใช่รถเสียสิคือรถเขามันร้อนเกินไปนะครับมันก็ต้องจอดพักอะไรประมาณนี้ ไปพวก เราชวนใครก็ไม่รู้มานั่งล้อมวงกับเราแล้วเพราะงั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกนาย เอ้าตัดอีกแล้ว เอองั้นเรื่องของคุณน่ะมันเป็นไงมาไงอ่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะรถของฉันมันร้อนเกินไปน่ะฉันก็เลยต้องหยุดรถแล้วก็รอให้รถมันเย็นลงมีใครรู้สาเหตุไหมว่าอะไรมันทำให้รถมันเป็นแบบนั้นน่ะไม่เลยทุกอย่างมันก็ปกติดีๆอยู่แล้วอยู่ๆอุณหภูมิเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นหรือว่ามันจะเป็นเพราะคุณขับรถมานานๆกันนะก็ประมาณนั้นแหละนะฉันกำลังจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่คิดว่าคงจะสายไปแล้วแหละคุณจะไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวอะไรประมาณนั้นเหรอ ไม่ไม่มีเลย ขับรถมานานแล้วนะครับรถมันก็เลยร้อนก็เลยจำเป็นต้องหยุดอะไรประมาณนั้น เราต้องนั่งมองหน้ากันสับโอเคตัด ตีหนึ่งครึ่งครับ มีเลือดหยดด้วยการตัดจอรอบนี้ ขอบคุณมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนน่ะตอนนี้รถฉันมันก็เย็นลงแล้วแหละฉันต้องไปแล้วขับรถระวังระวังด้วยนะทำไมระวังแล้วก็บางทีเราอาจจะต้องเจอกันอีกนะ โอเคครับ ไปแล้วพ่อหนุ่มแปลกหน้าแม้แต่ชื่อเขาเราก็ยังไม่รู้เลยนี่หว่าใช่ปะ เฮ้ย อะอะไรอะ มันเป็นเหมือนดวงตาสัตว์ครับใช่ไหม คืออะไร มีคนกลายร่างเหรอ ชิบหายแล้วพระจันทร์เต็มดวงมะเนี่ย ไม่น่าใช่เลยครับมันน่าจะเป็นมุมกล้องของสัตว์อะไรอะ เสือเหรอหรือว่าตัวอะไรวะ สักตัวหนึ่งเนี่ยผู้ชม อือหือกูว่าแล้วปวดฉี่นี่เองมันก็เลยตื่นขึ้นมาเพื่อนเราอยู่ครบเปล่าวะ อยู่ครับมาร์คอิลิกโอเค เราต้องไปฉี่ครับคุณผู้ชมครับ โดยที่มีตัวอะไรไม่รู้แม่งจ้องเราอยู่อะ มันจ้องใครก็ไม่รู้เว้ยในเราสามคนนี่แหละสักคนหนึ่ง โอ้โหมาแล้ว กูกำลังยืนฉี่อยู่ ไม่นะอีลิกเฮ้ยอีลิกมันจะโดนแดกแล้ว เฮ้ยอย่ากินเพื่อนกู ตัวเรามันฉี่นานยังวะ สักทีขอร้อง อ๋อ โอเคฉี่เสร็จแล้วครับ กลับกลับไปที่แคมป์ไปหาเพื่อน รอกูก่อนนะ ติดแล้ววะ อ๋อมันต้องอ้อมมาทางขวาเหรอ โอ้โหเดินไปทางซ้ายก็ไม่ได้ แล้วตอนมามาได้วะ เพื่อนโอ้ย เชื่อเอ้ยมาร์ค นี่มันอะไรกันวะแกทำให้ฉันกลัวนะเว้ยอ่าขอโทษนะพวกฉันไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอแต่ว่าแกโผล่ออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะอย่างกับผีเลย อ่าใช่ฉันฉันผิดเองแหละฉันก็แค่นอนไม่หลับฉันแค่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกที่นี่มันทำให้ฉันขนลุกไปหมดเลยอะใช่ฉันก็รู้สึกเหมือนกันน่ะฉันคิดว่าฉันเป็นแค่ฉันคนเดียวที่นี่น่ะมันเงียบมากเงียบแปลกๆคือฉันน่ะคิดว่ามันจะสนุกนะแต่ว่าตอนนี้ฉันกลับรู้สึกแปลกๆอะเหมือนว่าเราไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลยว่ะ ใช่แล้วบรรยากาศมันไม่ค่อยดีเลยอะบางทีเราควรจะรีบกลับนะในตอนเช้าอะกลับเช้านี้อะไรล่ะไปบอกอีลิกเลยตอนเนี้ยโอเคโอเคงั้นก็ไปปลุกเขาเถอะเขาอาจจะบ่นนิดนึงอะนะแต่ไงซะเราก็จะไม่ค้างที่นี่แล้ว โอเคผู้ชม ไปแล้วอยู่ดีมึงมึงนอนอยู่ดีกูก็เช็คแล้วว่ามึงนอนอยู่แล้วมึงมาโผล่ข้างหลังกูได้ไงวะมาร์ค มึงอย่าบอกนะมึงแอบดูกูฉี่อะฮะ ไอไอตัวเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ อีลิกยังอยู่ดีครับโอเคอีลิกยังไม่โดนกิน ปลุกมันก่อน What the หมี วิ่งวิ่งไม่ได้คุณผู้ชม กดอะไรก็ไม่ได้ หมีอย่าทำกู โย่เพื่อนเป็นไงบ้างนายดูเหมือนว่านายเพิ่งจะเห็นผีมาเลยนะเอามันมันมันมีหมีโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็จู่โจมฉันฉันสาบานเลยว่าฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันโดนจริงๆอ่ะโอ้หน้าแกซีดมากเลยนะน่ะฝันมันทำให้แกเป็นแบบนี้เลยเหรอวะที่นี่มันเออฉันฉันฉันรู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยดีเลยว่ะตั้งแต่ที่เรามามันมีบางอย่างไม่ถูกต้องมีบางอย่างผิดปกติ นายไม่ได้คิดไปเองคนเดียวหรอกเพื่อนฉันก็รู้สึกเหมือนกัน มันไม่รู้ดิเหมือนว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่เลยอ่ะ งั้นคืนนี้เราก็ไปกันเถอะฉันไม่สนแล้วว่ามันจะดึกแค่ไหนอ่ะฉันจะไม่เสียเวลาที่นี่แล้วอ่ะโอเคฉันก็กำลังนั่งคิดอยู่เลยงั้นมาเก็บของแล้วก็ปลูกอีลิกแล้วก็ไปกันเถอะ ตีสี่ครับ มันออกดึกจัด อีกประมาณสองชั่วโมงพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วป่ะ เก็บของเสร็จแล้วครับโอเค ดับไฟเรียบร้อยครับ แล้วเราก็เป็นคนขับอีกเช่นเคย เฮ้ย เพื่อน คือ รถ รถมัน สตาร์ทไม่ติดเพื่อน โอ้ขอร้องแหละกูไม่อยากอยู่ในป่านี้ ติดสิติดสิติดสิ นี่มันอะไรวะ โอ้ไม่นะ อย่าเป็นแบบนี้ในตอนนี้เลยพวก ขอร้อง แล้วมันเป็นที่แบตเตอรี่หรือว่าเครื่องยนต์กันนะฉันฉันไม่รู้เรื่องรถเลยอะตอนเรามาที่นี่มันก็ยังดีๆอยู่นะ มันไม่มีอะไรเตือนขึ้นมาเลยนะ มันเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่านะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะที่นี่อะฉันว่าป่าเนี่ยมันกำลังทำให้เราเป็นแบบนี้อะงั้นเรามาลองกันอีกรอบแล้วกัน โอเคติดเลยอุ้ย เชื่อ มันมีหมีจริง โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ อย่าให้มันเป็นแบบนี้อีกครั้งเลยนะพวกคือฉันหัวใจจะวายนะเราจะไม่หยุดขับกันอีกแล้วนะเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ โอเค ขับได้ยังขับได้แล้วครับแล้วเมื่อกี้มันมีหมี คือผมต้องขับไปไหนวะ เอ้า โอเคเจอถนนสักทีขับวนอยู่ในป่าเนี่ยประมาณห้านาทีอ่างั้นเราก็ต้องกลับไปทางขวาปะ ไปทางที่เรามาใช่ไหม มันไม่มีหมุดบอกแล้วว่าคุณผู้ชม อุ้ย มีบ้านอะไรมาตั้งอยู่กลางป่ากลางเขาด้วย อันนี้คือเราต้องกลับบ้านเรามาจากทางนี้ครับคุณผู้ชม เราก็ต้องกลับทางนี้แหละ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะทำไมไม่มีหมุดบอกอะ เอาใช่สวย อย่ามีรถสวนมาก็พอถนนแบบนี้มีรถสวนมาคือแบบ โคตรน่ากลัว อย่านะ สองข้างทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยรถบรรทุกมันมาขับจีตูดกูทำไม โอ้ เสียงแต่มันเหมือนตด <laughs> เดี๋ยว เราเราเราต้องขับหนีเหรอหรือว่าเราต้องจอดอะ จอดจอดไม่น่าได้ปะจอดนั่นเดียวตุย ถนนแบบนี้มันจอดไม่ได้เว้ยคุณผู้ชม สองข้างทางไม่มีที่หลบ โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว เราเรา เรารอดแล้วครับเฮ้ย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  กู เหม็มเลย เพื่อนเออ เป็นเป็นเป็นอะไรกันไหม อ๋อแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ เราน่าต้องเลี้ยวชิดรถบรรทุกมาเลี้ยวขวาเอ้ย เลี้ยวไหนอะ ถูกทางมะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายนะคุณผู้ชมเลี้ยวขวาคือรถบรรทุกมันจะไปครับโอเค ทิ้งทิ้งระยะห่างแล้วตอนนี้สวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเฮ้ย เฮ้ย โอเครถยังไม่คว่ำรถยังไม่คว่ำ ไม่ตามมาแล้วสวยเลี้ยวซ้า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 ยมีเวลาให้เลี้ยวซ้ายสวยงามครับ ไปก่อนนะไอ้บ้ามันน่าจะเคี้ยวไปกระท่อมมาเนี่ยมันรีบขนาดนี้ ตีสี่ยี่สิบครับเราขับมาอีกประมาณยี่สิบนาทีปะ เอ้า เรา เราย้ายมาเป็นคนนั่งแล้วสวย ไม่ต้องขับเองให้ลุ้นแล้วนะครับ เออเดี๋ยวนะ นี่มันอะไรวะเนี่ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้น ก็ไอตัวบอกความร้อนของรถอะมันสูงขึ้นมากเลยอะ ไม่นะ มัน มันต้องไม่ใช่ตอนนี้สิพวก เราต้องจอดรถนะเว้ย โอเค จอดตรงนี้แหละเพื่อน มันมีขวดน้ำอยู่ท้ายรถนะเพื่อน ต้องมีคนไปทำมัน งั้นเดี๋ยวฉันไปทำเอง แค่พวกนายดูไว้ก็พอ ได้เลย รีบหน่อยนะเพื่อน เฮ้ย มัน มันมีใครยืนอยู่วะคุณผู้ชม ยืนอยู่ตรงนั้นนะเว้ย มึงอย่ามานะ โอเค ไปเอาน้ำมาเติมรถครับ เหมือนว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับหม้อน้ำปะอาการประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ค่อย เอ้า มันหายไปแล้ว ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเหมือนกันนะครับ อยู่หลังรถครับ กดเปิด เปิด เปิดไงวะ เราต้องไปเติมตรงไหนอะ ชิด ฝากระอ๋อ ฝากระโปรงนะครับ เราหยิบมาแล้วเหรอ โอ้โห แม่งมาอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้าที่มันมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้วะเนี่ย ไม่นะ ฉัน ฉัน ฉันรีบกลับขึ้นรถแล้ว ชิด เรา เรา เราเติมน้ำแล้วเหรอ เรา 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 เราเติมน้ำก่อนไหม แล้วเราจะขับได้เหรอวะ เฮ้ย นายเป็นอะไรหรือเปล่านะ พวกหน้าซีดเลยอะ มัน มันมีใครก็ไม่รู้ว่ามันยืนอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ ตรงถนนน่ะ อะไรนะ อยู่ตอนนี้เหรอ ที่นี่ตอนนี้อะนะ แน่ใจหรือเปล่านะ ฉันสาบานเลยเพื่อน คือมันไม่มีรถ ไม่มีไฟ ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ มันยืนอยู่ที่เปลี่ยวๆเฉยๆแบบนั้นน่ะ อะไรของมันวะน่ะ มันคงไม่มีใครมาทำอะไรดึกๆตอนนี้หรอกมั้ง แบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะ เราอยู่ที่นี่ตอนนี้กันไม่ได้แล้ว ขับไปที่ไหนแล้วก็ไปหาทางออกทางอื่นกันเถอะ ใช่แล้วเพื่อน ไปไปเลย แล้วก็มาในป่านะครับ กับถนนอันเปี่ยวอีกแล้ว ไอ้มาร์กยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีใครตามมา โอเค ดีที่เพื่อนเราขับนะครับ เพราะผม เฮ้ย โอ้โห กูคิดว่าจะไปทิ่มบ้านเขา โอเค งั้นเราก็มาเติมน้ำกันเถอะนะ ก่อนที่เราจะไปติดอยู่ที่ไหนสักที่นึง โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง อืม บรรยากาศแม่งโคตรเปี่ยว แล้วมึงมาจอดตรงบ้านใครก็ไม่รู้อะ มีรถกระบะสีแดงครับ เราต้องไปเอา นี่ไง ต้องไปเอาหลังรถจริงด้วย แต่เมื่อกี้คือมันไม่ได้ให้เราหยิบหลังรถนะครับ มันให้เราไปเปิดหน้ารถก่อนเว้ย เพื่อที่จะให้เราเห็นไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่มันยืนอยู่ตรงนั้น อ่า แล้วผมต้องเติมตรง ตรงไหนวะ หม้อน้ำ โอเค หม้อน้ำอยู่นี่ครับ เติม เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีใครใช่ไหม ปิดกระโปรงรถครับผม แล้วก็เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ เอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมีใครเปิดอะไร ใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย นี่ เฮ้ยพวกคุณน่ะมาทำอะไรดึกๆป่านนี้กันวะ เออรถรถเรามันร้อนเกินนะครับผมก็เลยมาแวะเติมน้ำกัน แถวนี้มันไม่ปลอดภัยนะหลังจากตอนมืดแล้วน่ะพวกคุณไปกันได้แล้ว โอเคครับเรากำลังจะไปแล้วครับ คืนนี้น่ะมันมีคนแปลกๆอยู่บนท้องถนนนะระวังตัวไว้ด้วยล่ะ เขาออกมาจากบ้านเขานะครับ เพื่อมาเตือนเรา เข้ารถดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอพวก มีคนแก่ๆคนนึงน่ะบอกให้เราไปจากที่นี่ ใช่แล้วแล้วเราก็ทำแบบนั้นกันเถอะ แล้วก็เป็นอีกกี่รอบแล้วไม่รู้นะครับที่เรายังอยู่บนถนนกันเหมือนเดิม พร้อมกับพ่อหนุ่มสองคนนะครับ แถวนี้เริ่มมีบ้านเยอะแล้วว่ะ แต่ว่ามันก็ยังเปี่ยวอยู่ดีนะครับ ผมต้องนั่งไป อีกไกลแค่ไหน เออเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ชิต ใครอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาโอ้โหแล้วเมื่อกี้มึงยังสลบกันอยู่เลยนี่มึงวิ่งนำกู <laughs> มาร์คมาร์ครอกูด้วยอีลิก มันตามมาแล้วใครก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมแม่งมาตัดหน้ารถให้รถเราเสียหลักเฮ้ยรอกูด้วยเพื่อน ตอนแรกมึงยังสลบกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ มาแล้วเฮ้ยวิ่งหนีไม่ทันกูวิ่งหนีไม่ทันไปไหน รถใคร รถใครเดี๋ยวกูขึ้นได้ไหม กระโดดขึ้นหลังรถไอ้หมอนั่นมันตามไม่ทันได้ไงวะ ไปแล้วครับรถใครก็ไม่รู้แม่งสตาร์ทติดด้วย รอดแล้วเรารอดกันแล้วใช่ไหม ว่าแต่มึงเอารถใครมาขับ ชิต ไม่นะ เหมือนกระดูกซี่โครงฉัน มัน ใครวะเนี่ย ถือโคบามาด้วย คุณเป็นใครนะ คุณทำแบบนี้คุณต้องการอะไร ขอร้องละปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกเราเป็นแค่เด็ก ที่มาตั้งแคมป์ เอ้ย โอ้โหกูสั่งให้ที่พักพิงกับมึงไม่ใช่เหรอเฮ้ยอย่าทำแบบ คุณลุง ขอบคุณมากครับลุง ไอหมอนี่มันทำแบบนี้ทำไมอะมันคือไอคนที่รถเสียคุณผู้ชม เหตุผลที่มึงทำไปมันคืออะไรวะ กูใจดีกูกับเพื่อนใจดีนั่งคุยกับมึงเป็นเพื่อนระหว่างที่มึงรอรถเย็นน่ะ ยังไม่จบนะครับ มาอยู่กันที่โรงพยาบาล เราต้องไปคุยกับใครอะ สวัสดีครับคุณคุณพี่ อ๋อขอโทษนะครับผมมาหามาร์กนะครับเขาอยู่ห้องไหนเหรอ มาร์กเหรอคะเอ่อสักครู่นะคะ มาร์กเจสันสโตนใช่ไหมคะใช่แล้วครับนั่นเขาเลยอยู่ห้องที่หกค่ะขอบคุณมากนะครับ หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะคะ ไปที่ห้องหกครับ อันนี้ห้องเจ็ด ห้องหนึ่งอันนี้ห้องหกครับ มาร์กเป็นไรอ่ะ อีลิกไม่เป็นไรครับ เขาเป็นยังไงบ้างเหรอครับ อ๋อคือเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวอย่างรุนแรงนะครับสมองของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเลยแหละนะผมขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าพวกเราน่ะทำเต็มที่กันแล้วคุณหมายความว่าเขาจะตายเหรอครับตอนนี้ใจของเขาน่ะยังคงสู้อยู่นะที่เหลือก็แค่รอเวลาเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหมาร์ค จบเลยครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าเกมนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับซึ่งมันจริงแค่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเรื่องมันดูงงๆนะครับเหมือนไอ้ Hillside Arcade เลยอะผมก็พอจำได้ลางๆนะว่าตอนจบของ Hillside Arcade เนี่ยมันก็ดูงงๆนะครับดูแบบเรื่องราวมันไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องนี้นะครับเราก็หาสาเหตุของพี่คนนี้ไม่ได้เว้ยไอคนที่มันจะมาตีเราจะมาฆ่าเราเนี่ยตัวเรานะครับไรอันมาร์คอีริกเป็นแค่เด็กวัยรุ่นสามคนที่เบื่อหน่ายกับชีวิตแล้วก็เลยชวนกันไปตั้งแคมป์ก็ไปย่างอะไรกินกันนั่งคุยกันตามภาษาเพื่อนนะครับและอยู่ดีก็เจอรถของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเสียซึ่งมันก็เกิดจากการที่หม้อน้ำมันร้อนก็เลยต้องพักรถเอาไว้ก่อนเราสามคนเนี่ยก็เลยใจดีนะครับบอกว่ามานั่งด้วยกันสิมานั่งคุยกันเพราะถ้าเกิดรอรถเย็นอยู่คนเดียวเนี่ยคงแบบเบื่อหน่ายแย่เลยนะซึ่งประโยคสนทนาที่คุยกันนะครับมันก็ไม่เห็นมีประโยคอันไหนที่แบบเราทำให้พี่เขาโมโหเลยวะจะต้องมาตามฆ่าพวกผมเนี่ยสุดท้ายเราก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากลุงคนหนึ่งเว้ยลุงที่ออกมาเตือนเรานะครับว่าแถวนี้มันแปลกๆมันมีแต่คนแปลกๆนะในคืนนี้แล้วมันก็อันตรายด้วยซึ่งลุงคนนั้นน่ะมันตามมาช่วยได้ยังไงวะ <laughs> ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะใช่ไหมแล้วอยู่ดีคือเราไปขึ้นรถกระบะใครไม่รู้แล้วแม่งขับหนีไป รถไปสตาร์ทติดได้ไงก่อน ก็นั่นแหละนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ เป็นไงกันบ้างก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เอาไว้นะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบที่ตรงนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันจนจบมากนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ